ใครรู้ไหมคะ หลายๆคนเนี่ยค่ะ ตกม้าตายก็เพราะว่ามัวแต่คิดแบบเดิมๆเนี่ยแหละค่ะ เรื่องแค่เปลือกนอกนะคะ บางคนเป็นขี้ผงเข้าตานะคะ มันมองไม่เห็นว่าทำไมหลายๆคนไม่สำเร็จตามเจตนารมณ์และเป้าหมายค่ะ เพราะว่าความรู้องค์เดิมของพวกเรานะคะ ถูกฝึกฝนและถูกป้อนโปรแกรมมาผิดๆทางนะคะ มันก็ไม่ผิดทีเดียวแล้วค่ะ มันก็กึ่งผิดกึ่งถูกแล้วค่ะ ในสมัย อดีตมักสอนให้ท่องโปรแกรมแบบท่องจำทำตามคำสั่งอย่างเดียว โดยไม่มีการตกผลึกหรือการคิดค้น แต่ปัจจุบันจะเน้นหาข้อเท็จจริงที่มีมุมมองผ่านกระบวนการหลักวิทยาศาสตร์ และการคิดแบบวิทยาศาสตร์ด้วยเหตุและผลเนี่ยแหละค่ะ จึงทำให้เกิดการเรียนรู้ที่จะสร้างสรรค์ผ่านการความผิดพลาด ผลดีก็คือเราจะได้รู้ข้อเท็จจริงอย่างถูกต้องและดีที่สุด การเรียนรู้ ที่เกิดจากองค์ความรู้เดิมๆ สิ่งที่จะได้รับคือขาดความมั่นใจ ไม่กล้า ระแวง แล้วก็จะกลัวนู่นกลัวนี่ซะหมดไม่มีการคิดแบบสร้างสรรค์ หากทำซ้ำๆบ่อยๆ ก็มีผลพวงทำให้พื้นที่ช่องสมองที่ว่างรอความคิดสร้างสรรค์ ก็อาจจะกลายเป็นจุดที่เก็บสะสมปมด้อยต่อไป